สวัสดีครับ สายซิ่งใส่กล่องโหลดสองนิ้ว อันนี้ตัดแหนบไปแล้ว สี่นิ้วสอด ถอดล้อออก แล้วก็ถอดตัวรัดเพลาออก เขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจนะ ก็ฉีดน้ำมงน้ำมันเพราะว่าโดนฝุ่น แล้วก็เอาตัวกล่องใส่ ถ้าโหลดเตี้ยก็ต้องเอากล่องวางบนแหนบ เพลาอยู่บนกล่อง แล้วก็เอาเหล็กรัดตัวใหม่ใส่ให้มันยาวกว่าเดิม แล้วก็ดันโช้คขึ้น ให้ตรงล็อก แล้วก็ประกอบใส่ให้เรียบร้อย ฉีดน้ำมันนิดนึง จะได้น็อตจะได้ไม่ปีนเกลียว ขันให้แน่น ไม่ไม่แรงลง เสร็จเรียบร้อย นิ้วเดียวก็สอดแทบไม่เข้าแล้ว โหลดเตี้ย ขอบคุณครับ